ซ้ำโอเคครับ
ครับสวัสดีครับเมื่อนี้พี่ยูสัญจรนะครับ เอามาติดตามตามข่าวพี่น้องที่ใส่ วัคซีนพืช ยูซุปเปอร์ทูชนิดน้ำฉีดพ่นนะครับเกี่ยวแก่กับพืชมันสำปะหลังนะครับ ตัวนี้คือได้ฉีดพ่นแล้วนะครับ อันนี้เจ้าของสวนนะครับกำลัง
ครับผม
ก้มๆเงยๆอยู่นี่นะครับ อันนี้เขามาเบิงนะครับในเรื่องของหัวนะครับ จากเห็นใบแล้ว
อ่ะ เจ้าของสวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ เจ้าของสวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผม สวัสดีครับผมผมเสี่ยงจอยเนาะไฟดับครับผมเป็นดีเจอยู่ทางคืนเก้าสิบสามสองหาบาวีเรดิโอครับ
ครับ
เมื่อนี้ได้ให้มาเบิ่งครับนี่คือมันสามเดือนพี่น้องครับผมมันสามเดือนเนาะจะได้ประมาณนี้ สามเดือนมาให้ได้เตรียมได้นี่ครับ
นี่มันสามเดือนเนาะ
บางช่วงกองก่อนนั้นนะช่วง เมษาไทยเมษาครับผมปลูกไทยเมษา
อื
เมษาพฤษภาเดี๋ยวนี้ก็มิถุนาอยู่
ม มิถุนาแล้ว
ครับผมไทยๆวันที่ประมาณยี่สิบกว่าครับ
ครับ เอา เอา เอามาฉีดจักรอบแล้วนี่
อันนี้คือรอบเดียวครับ
รอบเดียวหนึ่งนะ
รอบเดียวครับผม
อืมรอบเดียว
ตั้งไทยใส่ชนิด ชนิดเม็ดพร้อม
ชนิดเม็ดพร้อม
ครับผมชนิดเม็ดกับบ่ได้ใส่หลายใส่ประมาณ สองซ้อน
ครับประมาณสองช้อนต่อต้นเนาะ
ต่อต้น สองซ้อนสองซ้อนสดแกงของเฮาบ้านเฮานี่ล่ะ
แต่ว่าเบิ่งแล้วนี่หัวมันสิออกรอบบ่
ต่อต้น
รอบต้นบ่
อันใดครับผม
เบิ่งหัวมันแล้วเนี่ยสังเกต
ตัวนี้ก็คือออกรอบอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวนี้ก็มาแล้วนี่ครับนี่ครับ
อืม ครับ
ตัวนี้
มาแล้ว
ครับผม เป็นมันพันธุ์
พันธุ์อิหยังครับที่
พันธุ์เหลืองทองครับ
พันธุ์เหลืองทอง
พันธุ์เหลืองทองพันธุ์นี้จะเสียบแล้วก็ให้หัวบ่ใหญ่หัวอันหัวบ่ดก
หัวบ่ดก
แต่ว่าจะใส่ลูกใหญ่
แต่ว่าสิให้หัวใหญ่
ครับผมประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับผมถ้าหวดช่วงช่วงขุดนะ
ครับ
ได้ประมาณนี้ ปกติเงาหนึงนี่จะมีอยู่ประมาณ ประมาณสิบ ใส่ตัวนี้นะพี่น้องเด้อครับ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องการอยากจะเอามาทดลองมึงแม่นบ่
ครับผมอันนี้คือว่าผมไปใส่ สวนยาง
ครับ
แล้วก็ เห็นผล
เห็นผลแล้ว
หน้าเขาเห็นผล
อืม
ที่นี่ก็เลยอยากมาลองเบิงว่าเอ้าคันว่าเก่งอีหลีมันเป็นจังได
อืม
อ่ะลองลองกันเบิงวัดกันเบิง
ครับ
นี่ก็คือลำต้นครับมันสองเดือนเนาะพี่น้องเนาะเบิงเบิงระยะ ระยะ
เบิ่งระยะครับ
ระยะผมสูงตอนนี้ผมสูงอยู่ร้อยหกสิบสามครับ
โอ้โฮเกือบสิเท่อแล้ว
ร้อยหกสิบสามนี่คือระยะมันสามเดือนบ่เต็ม
ครับ
นี่คือสองเดือนกว่าเอง
ที่บอกว่าเอามาใส่แถวนี่ก็คือแถวนี้แม่นบ่ เฉพาะแถวนี้
ครับผมตรงตรงนี้คือใส่เหมือดครับแต่ว่าช่วงช่วงนี้มันสิถึงน้ำจักหน่อยมันเลยอยากลด
ครับ
อยากลดจักหน่อยแต่ว่าไปเบื้องข้างๆป้าอย่างครับ
อืม แฮ่งสูงแม่นบ่ครับทางนั้น
อันตัวนี้น้องเขา
น้องเลยแม่นบ่
ครับตัวนั้นอยู่พี่แล้ว
ป๊าด
ระยะนี่ครับนี่ครับเบิ่งเด้อ
ครับ
นี่ครับช่วงสวนยางเทิงๆครับบ่ถึกน้ำบ่ถึกอีหยังรังเกีย
ครับ
สิได้ระยะนี้เสมอลิ้นเลย
อืม
สิได้ระยะนี้เสมอเลยครับเทิงๆอันนี้มันเพราะว่าเฮานี่ชักหลองลงมา
ครับข้างเทิง
ชักหลองลงมาแบบนี้น้ำรับจากเทิงๆลงมาครับ
อืม
น้ำรับจากปลาอย่างอีหยังลงมาพร้อม
ครับ ครับ
ครับสังเกตลำต้นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากลองเบิ่งลำต้นกับขวดเนาะอ่ามันสองเดือน
เบิ่งครับ
มันสองเดือนครับมันสองเดือน
วัดให้เบิ่ง เกือบท่อขวดแล้ว
เกือบต่อขวดแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ใหญ่พร้อม แล้วก็ใหญ่พร้อม
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนี่ เบิ่งนี่เต็มเต็มเลย เดี๋ยว เอาออกคักๆรถให้เห็นกันจ้าๆคือว่า
นะให้เห็นจะจะ
เฮาแน่นอน นอนขวดเลยครับ
เมืองขวด
ขวดขวดกับระยะนี่ครับ
เกือบ เกือบท่อขวดครับ
สูสี สูสีแล้ว
เกือบท่อขวดละ
เกือบต่อขวดแต่ว่าจะ ตัวนี้จะบ่ยาว
อืม
มันพันธุ์นี้จะบ่ยาวครับแต่ว่าหัวใหญ่อีหลี
ครับ
หัวใหญ่ครับ ถ้าเอาไว้ถ้าผู้ใดปลูก
อ่า
มีที่ว่างเปล่าปลูกมัน ขอให้แนะนำว่าสองเดือน
สองเดือนครับ
สอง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 ปีมันสองปีครับ
มันสองปีแม่นบ่
มันสองปียังยังยังไงเต็มที่แล้วก็ได้หวีเต็มอีก
อืม อ่ะ อยากให้ท่านดีเจเนี่ยฝาก ถึงเกษตรกรผู้อยากลองนิดนึงว่า เอ่อ ที่เราได้ใช้แล้วเนี่ยมันมีความเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์จั่งใดแหน่ครับ
สังเกตง่ายๆครับผมการใส่ของมันเนาะพี่น้องเนาะสังเกตเบิ่งใบเด้อพี่น้องเด้อใบจะออกเหลี่ยมนี่คือมันสมบูรณ์อีหลี นี่คือมันสมบูรณ์ใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันสมบูรณ์ผมฉีดเท่เดียว ผมบอกซื่อๆตั้งแต่ผมปลูกมันนี่ผมหัวแต่ฉีดเท่เดียว
อืม
ฉีดเท่เดียวแล้วก็ผมก็ใส่ปุ๋ยเพราะว่าผมมันยากหลายงาน
เพราะเนื่องจาก เพราะเนื่องจากว่าบ่มีเวลาพร้อมเนาะ
ครับบ่มีเวลาบ่ได้ถึงสิบห้ามื้อฉีดเทื่อคันได้สิบห้ามื้อฉีดเทื่อนี่โอ้สุดยอดครับ
ครับ โอ
สุดยอดผมขอแนะนำว่าสุดยอดกันแล้วกัน
้ แสดงว่าแสดงว่าต้อง ต้อง ต้องลดการจัดรายการเนาะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้ไปครับเพราะว่าฟ้าฝนบ่ค่อยดีเอ่อฟ้าฝนมันดีโพด
อื ม
ห้องตึมต่ำตึมต่ำโพดก็เลยบ่ได้ไปเดี๋ยวนี้ยังลงหน้าอยู่มีอีกส่วนหนึ่ง
อืม ครับ